สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ เอ่อวันนี้เราจะมา
รีวิวกินขนมนะคะ <coughs> ที่เรารีวิวกินขนมก็มีสองอย่างด้วยกันนะคะ คือของเซเว่นและร้านศรีสุดานะคะ อยากอยากรีวิวอันไหนก่อนบอกมาเลย
เซ เอาของศรีสุดาก่อนดีกว่านะ
ของศรีสุดาก่อนใช่ไหมก็อันนี้เลย
ครับ นี่ครับ
เรารีวิวกินอันนี้ก่อนเนาะ
ครับ แต่ว่า
แต่ว่าอีกหลายอันเราไม่รีวิวไม่กินนะคะ เรามาชิมอันเดียวนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะเพื่อน
ครับ เซเว่นนี่ก็มีคนซื้อให้นะครับ
ๆ ใช่ค่ะ
อ่า ของที่ว่าส่งมาจาก อืมพัสดุนี่ก็ มีคนใจดี
ใจดีส่งให้นะ
ส่งให้นะครับ
นี่ค่ะ อันเท่านี้เลย
ครับอ่ะ
อ่ะตากล้องแบ่งหน่อยเร็ว
แบ่งไม่ได้มือไม่ว่างครับ
อ่ะ เดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้เนาะ อึ๊บ อ่ะ ตากล้อง นี่ของตากล้อง
ครับ
นี่ของผู้รีวิวเองนะ
ครับ
เดี๋ยวชิมเลยนะหนึ่งสองสาม
อ่ะกิน
อืม อร่อยไหม
อร่อยมากๆครับ
อร่อยเหมือนที่เขารีวิวที่เขาขายกันเลยเนาะ นั่นดิทำไม คนสั่งกันเยอะแล้วก็ออเดอร์เยอะทุกวันเลยนะคะร้านนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ รีวิวให้เขาซะหน่อยนะคะ เอ่อคนที่ติดตามช่อง เอ่อร้านขนมศรีสุดานะคะ เอ่อขนมของเขาอร่อยนุ่มจริงๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวนะคะเราต้องกินอันนี้ให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันต่อไปแต่เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะ
คนใจดีที่ส่งมาให้นี่โอ้โห น่าจะชมไลฟ์สด เหมือนเราเนาะ
พอดีว่าเรา แชร์ช่องไปให้ผู้ใจดีดูด้วยเนาะ
ครับ เขาก็ซื้อของเขาด้วยเนาะ เราก็ซื้อ <laughs> เขาก็สั่งมาให้เราด้วย โอ้โห
<coughs> เดี๋ยวรอบหน้าเรา ค่อยสั่งเองดูบ้างนะคะ
ครับว่าจะเป็นยังไง
ที่ร้านศรีสุดานี่มีขนมหลายแบบเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง
นี่ ไอ้นี่ผม ผมถ่ายปากคุณกินนะครับ ดูดู
<laughs>
ยังไม่หมดนะครับ ผมนี่หมดไปแล้วครับ
ยังไงก็ ฝากติดตามร้านศรีสุดา ด้วยนะคะ
ครับเราขอรีวิวอ่าศรีสุดาเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยมีอะไรเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันใหม่นะครับ
เดี๋ยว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 และอันนี้ไม่รีวิวเหรอ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ไม่เราขอรีวิวอันเดียวก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ขอทุกคนนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับ ขอฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ทั้งสี่ช่องนะครับ ไม่ต้องบอกว่าช่องไหนเนาะวันนี้
สี่ช่องที่ไหนหกช่อง
หกช่องเนาะโอ้ติดสี่ช่องเลยนะครับ ชาที่เรามีสี่ช่องเนาะ
ก็ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก สี่ แล้วก็
เริ่ม เริ่มมึนเลยครับเพราะว่า
แล้วก็
<laughs> อากาศร้อนด้วยนะครับนี่
แล้วก็ยูทูบสอง
ครับ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ